ก็ยังคงเป็นคู่ที่3นะครับในยกสุดท้ายยกที่3นะ เรามีทั้งหมด40กว่าคู่นะฮะในวันนี้ นะครับก็ได้ดูกันอย่างจุใจแล้วฮะ ก็เป็นความภูมิใจของ ชาวจังหวัด ทางภาคใต้ของเรานะครับเพราะวันนี้เราก็เชิญเฉพาะภาคใต้ตอนล่างอย่างเดียวนะครับเป็น
Merah.
แมตช์ชิมลางก่อนนะครับ
Yi, di merah tu asal kak เยาวชนทีมชาติเนาะ Merah merah. Merah จิตแล้วยุวชนทีมชาติ
นะครับก็นักกีฬาฝ่ายแดงนะครับ ก็ตอนนี้เป็นนักกีฬา ติดเยาวชนทีมชาติแล้วนะครับ ฝ่ายแดงก็มีดีกรีนะครับเป็นเยาวชนเป็นเยาวชนทีมชาติเป็นเยาวชนนะฮะขอไปครับ สำหรับเยาวชนเนี่ยจะเป็น ลำดับรุ่นอายุไม่เกิน14ไม่เกิน14ปีนะฮะถ้าเป็นเยาวชนก็ไม่เกิน18ปี
Aku ni habis lah.
นะครับรุ่นประชาชนก็จะ18ปีขึ้นไปนะฮะ เป็นธรรมดานะครับก็ยกสุดท้ายนักกีฬาก็เริ่มอ่อนแรงนะฮะ
Ding, ding, ding. Ding, hai hai hai.
หมดยกสุดท้าย